กระแสลมแห่งสาธารณรัฐตอนที่ 4 ตอน ป้ายที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็น ก็ได้เห็น ปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อกับม็อบป้ายปริศนาที่เกิดขึ้นทุกๆวัน ในสัปดาห์ที่ผ่านมา จนกระทั่งล่าสุด ป้ายจากภาพคลิปดังระดับโลก คลิปริมสระหรือโอริมสระ คลิปที่ประเทศไทยต้องสั่งปิดเว็บฮับพรในประเทศไทย ป้ายนี้ก็โผล่ขึ้นแบบนี้ แม้มีสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แต่กระแสลมแห่งการเปลี่ยนแปลงยังคงพัดโชยแบบเบาๆ และกรรโชกเป็นครั้งเป็นคราว แบบรอวันเวลา แต่ป้ายนี้แบบนี้ในอดีตเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แม้แต่จะคิด ไม่มีใครกล้าที่จะคิด ว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ในที่สุดการเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงมีเพียง2แนวทาง 1. การปฏิรูป และ 2. การปฏิวัติหรือคำว่าหรือทิ้งทั้งหมด และการที่ไม่ยอมรับการปฏิรูปคือการรอวันล่มสลาย เลือกเอาว่าจะเป็นแบบไหน แบบสาธารณรัฐกรีก ราชวงศ์ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากเทพโอลิมปัสยาวนานนับพันปี หรือแบบฝรั่งเศสกับกิโยตินของพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 หรือจุดสิ้นสุดของราชวงศ์โรมานอฟในห้องใต้ดินแบบนี้ ภาพจุดจบของราชวงศ์โรมานอฟที่มีการบันทึกกันไว้ว่าเพื่อตัดปัญหาในการเอาราชวงศ์มาอ้างในการสร้างกองกำลังขึ้นเพื่อนำพระองค์กลับ และกลับสู่การปกครองเช่นเดิมวงเล็บสมบูรณาญาสิทธิราช คณะปกครองได้ร่วมประชุมกันเห็นว่าเพื่อไม่ให้กองกำลังทหารที่สนับสนุนการปกครองเก่าใช้ราชวงศ์เป็นข้ออ้างได้อีก จึงจำเป็นต้องพิพากษา ให้ความตาย แก่สมาชิกราชวงศ์ทั้งหมด เพื่อเริ่มการปกครองใหม่อย่างแท้จริง นับตั้งแต่กระแส การปกครองของคณะคสช.ที่ได้สืบทอดอำนาจมาอย่างยาวนานสร้างความไม่พอใจให้กับประชาชน จนกระทั่งล่าสุดกระแสความไม่พอใจพุ่งเป้าไปถึง จุดยอดพีระมิด มีชายผู้กล้าในนาม นายทิวกรวิถีตน กล้าใส่เสื้อแบบนี้ เราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้วเดินไปเดินมาในตลาดนัดตลาดแถวบ้าน หลายคนได้แต่มองบอกว่าท่าทางเขาจะเป็นคนไม่ปกติ แต่หนุ่มวิศวกรขอนแก่นคนนี้ไม่ธรรมดา นี่คือการแสดงอารยะขัดขืนแล้วเขาบอกว่า คำว่าเราหมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้วไม่ได้ผิดตรงไหน เพราะศรัทธาไม่สามารถบังคับกันได้ หลังจากนั้นไม่นานหลังจากคลายล็อกโควิดการชุมนุมเริ่มต้นที่เยาวชนปลดแอกหลังจากจับไม้พานุพงษ์จาดนอกที่จังหวัดระยองในเดือนมิถุนายน เยาวชนปลดแอกนัดชุมนุมครั้งแรกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกลางเดือนกรกฎาคม นับจากนั้นจากเยาวชนปลดแอกไปสู่ประชาชนปลดแอกสู่กลุ่มนักเรียนเลวแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมคณะราษฎรจนไปสู่ราษฎรในที่สุด แม้กระทั่งสุดท้ายแกนนำถูกจับไปทั้งหมด ก็ยังเหลือม็อบที่ไม่มีแกนนำที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหน ท่ามกลางความมึนงงของผู้คนว่าม็อบเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในเมื่อไม่มีแกนนำ จนกระทั่งมีการปลดล็อกอีกครั้ง ให้ปล่อยตัวแกนนำออกจากเรือนจำที่คุมขัง แต่ใช้กฎหมาย 112 เพื่อปิดปากคนเหล่านี้ กฎหมาย 112 ปิดปากแต่ไม่สามารถปิดหูปิดตาประชาชน เพราะเสียงต้องการแสวงหาความจริงยังคงกึกก้องดังอยู่ทุกทิศทุกทางล่าสุดถึงแม้ มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจากสถานการณ์โควิด -19 ป้ายคำว่าปิดตลาดได้ปิดห้างไม่ได้แบบนี้ยังคงขึ้นให้เห็น ความไม่พึงพอใจกลายเป็นจากม็อบประชาชนม็อบราษฎรเป็นม็อบป้ายม็อบป้ายเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันทุกค่ำทุกคืน ในหลายพื้นที่ บนสะพานลอยกับคำว่าคนไทยแปลว่าอิสระ เมื่อคืนนี้เกิดปรากฏการณ์ที่หลายคนตกอกตกใจ เพราะมีป้ายยกเลิก 112 ไปติดอยู่หน้ากระทรวงมหาดไทย หน้าป้ายทรงพระเจริญแบบนี้ และล่าสุดมีมือดีทำป้ายจากคลิปริมสระ ไปติดหน้าพระบรมฉายาลักษณ์วงเล็บรูปภาพของเขาคนนั้น รูปของเขาคนนั้นอยู่หน้าป้ายของเขาคนนั้นแบบนี้ เป็นป้ายเป็นภาพที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทย แต่วันนี้ภาพจากคลิปดังระดับโลกจากเว็บไซต์พอร์นฮับ ที่กดคำว่าคลิปริมสระโอริมสระก็จะได้เห็นคลิปตัวเต็มๆ ใครอยากดูก็ไปดูกันนะครับ ก็ปรากฏขึ้น ทำให้วันนี้ภาพเหล่านี้จากเว็บไซต์ชื่อดังจากหนังสือพิมพ์ในต่างประเทศที่มีรูปเขาเดินกินไอติมแบบนี้ อยู่บนสะพานลอยที่บางปูทางเข้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติของกองทัพบก สิ่งเหล่านี้เป็นม็อบป้ายที่เกิดขึ้นเป็นรายวัน เหลือเชื่อ หรือวันนี้การเปลี่ยนแปลงจะมาถึงแล้ว ดังนั้นจะยอมรับการปฏิรูปเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโดยสันติ หรือรอวันล่มสลาย เสื่อมสิ้นมนต์ขลัง เสื่อมมนต์จางนิดแล้วครำกรองจริงรือ สิ้นเสน่ห์ครันลองเรื่อมใส มนต์วิเศษคำทองเขินขอด ครั้งอัศราจ้อยไร้เหตุร้างระรุนสาร อันนี้จาก Facebook ของ Royalist อย่าง Royal World Thailand ที่ทนไม่ไหวยังต้องเขียนแบบนี้ขึ้นมา มีข้อเขียนเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องอยู่สองคน คนแรกที่จะให้ไปดูคือ บทความสั้นๆไม่กี่บรรทัดของอานนท์นำพา โพสต์เมื่อวานนี้เอง อานนท์นำพาได้โพสต์ว่า กรรมของประเทศนี้ มีกษัตริย์ก็ขยายอำนาจจนเกินขอบเขต มีทหารก็ผลาญเงินซื้ออาวุธ มีตำรวจก็จับคนแสดงออกทางการเมือง มีรัฐบาลก็มาจากเผด็จการ เกินเยียวยา เกินจะปฏิรูปได้ เมื่อมันเกินเลยที่จะปฏิรูป หรือถ้าทางจะเหลือทางเดียว คือการรื้อทิ้ง หรือโครงสร้างทิ้งไปซะแบบนั้นหรือเปล่าหรืออย่างไร โพสต์นี้มีคนแชร์ไป 927 แชร์ เมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้ว มีคนกดไลค์ กดโกรธ กดร้องไห้ 16,000 ราย เราไปดูความคิดเห็นของชาวเน็ตว่าอย่างไรกันบ้าง ท่านแรกบอกว่า เคยคิดว่าประเทศไทยน่าอยู่นรกชัดๆ รู้แล้วว่าตกนรกทั้งเป็นเป็นอย่างไร มีคนหนึ่งบอกว่า มันเหลือเชื่อตรงที่คนไทยทั้งประเทศยังทนได้ เพราะแบบนี้พวกเราถึงต้องสู้ค่ะ ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสนานแค่ไหนก็ต้องสู้ค่ะ เชื่อเสมอว่ามันต้องดีกว่าเดิม อีกท่านหนึ่งบอกว่า เผด็จการคือขยะของประชาธิปไตย ท่านต่อไปครับ ไม่รู้ว่าอนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไร ระบบและโครงสร้างมันล้มเหลวไปหมด อีกท่านหนึ่งบอกว่า ประเทศจะมีประชาธิปไตยจริงๆดูแล้วคงอีกนาน หรืออาจจะไม่มี สงสารลูกหลานที่จะเติบโตไปในภายภาคหน้าจริงๆ อีกท่านหนึ่งบอกว่า PM 2.5 ฆ่าพวกเราทุกลมหายใจไม่มีการแก้ไขหรือจัดการ จะซื้อแต่อาวุธแหม คอมมิชชั่นมันได้ในอัตราที่น่าสนใจ ร่ำรวยมีเงินกันเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยครับทำยังไงได้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า จะปฏิรูปได้ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองฝ่ายคำถามเดิมใครจะลดอำนาจตัวเอง ถ้าไม่ชอบอำนาจคงปล่อยให้ประชาชนตัดสินใจอนาคตตัวเองนานแล้ว อีกท่านหนึ่งบอกว่าเปลี่ยนจากปฏิรูปเป็นยกเลิก ยกระดับจากสันติวิธีเป็นสิทธิป้องกันตัว ถ้าปรับได้อาจเริ่มจากคำรณรงค์ เราหมดศรัทธาในพระมหากษัตริย์แล้ว คำนี้จะกลับมาอีกครั้งแล้วหรือไม่อย่างไร อีกท่านหนึ่งบอกว่าชะตากรรมน่าเวทนานะเอาจริงๆแต่จะว่าไปมันมีข้อดีที่เยาวชนคนรุ่นใหม่เจนใหม่ ที่ขัดขืนต่อต้านความโง่เขลา และไม่ก้มหัวให้กับสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นแม้ว่าชัยชนะจะเรือนรางแต่ดีกว่ามันไม่เคยมีอยู่เลย อย่างน้อยเราก็มีความหวังที่จะมุ่งหน้าไปสู่มัน อีกท่านหนึ่งบอกว่า ยกเลิกเลยไหมบวกหนึ่งแก้ยากเกินเยียวยาครับ น่าคิด ท่านต่อไปบอกว่า จริงทุกอย่าง ถ้าลองไปศึกษาเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆดู จะพบว่าเผด็จการไทยไม่ได้ยิ่งใหญ่แข็งแกร่งอะไรสักเท่าไหร่ เพียงแต่ที่ผ่านๆมาประชาชนส่วนใหญ่ของพวกเราอ่อนแอเกินไป ภาวะการต่อสู้จึงลากยาวมาจนถึงป่านนี้ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ทำอะไรไม่ได้ต้องรอให้เวลาถึงเวลามันจะพังของมันเอง บ้านถ้ามันเอียงมากๆมันก็ล้มล่มสลายไปตามกาลเวลา ท่านต่อไปบอกว่า ตำรวจดุสิตยิงคนตายได้ประกันตัว ตำรวจกระบี่ยิงผิดคันมีคนเจ็บเงียบ คนไทยซวยเสียภาษีทำงานหาแดกไปวันๆวงเล็บเหมือนทาส สงสัยหมดหนทางต้องปล้นหาเงินมากินมาแจกคนจนละมั้ง รอหาแนวร่วมก่อนเนอสาธุแถมยกเลิก112อีกท่านหนึ่งบอกว่าสงสัยมากเลยคุณอานนท์ว่าพวกเขาฉีดวัคซีนกันหมดแล้วซื้อของไฟเซอร์ผ่านตัวแทนเอกชนไหนก็ได้ พวกเขาถึงไม่รีบร้อนว่ามันจะมาถึงประชาชนตอนไหน ถ้าสืบได้และมีหลักฐานชัดๆจะทำลายศรัทธาอีกมหาศาลเลยนะงานนี้ ชัดเจนครับว่าฉีดกันแล้วตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมมีข่าวว่า สมาชิกราชวงศ์บรรดาคนใกล้ชิดทั้งหลายโดยเฉพาะคนในฮาเร็ม SAS พวกจิรภพภูริเดชน้องชายและสมาชิกในตระกูลฉีดกันหมดเรียบร้อยแล้ว ประชาชนไม่ใช่คนในสายตาพวกเขาครับอีกท่านหนึ่งบอกว่าจัดแม่งให้สูญพันธุ์ทำระบบใหม่ให้แข็งแกร่ง วันนี้ประเทศไทยมันคือเกาหลีเหนือสาขาที่2ดีๆนี่เอง ประเทศเผด็จการยังไงประชาชนก็ไม่มีความสุขหรอกสังคมเหลื่อมล้ำมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก คุณภาพชีวิตประชาชนยิ่งกว่าหมาข้างถนน ลงทะเบียนคนละครึ่งแย่งกันอย่างกับหมูกับหมา อีกท่านหนึ่งบอกว่า ปลายทางเราชัดเจนเลยนะอยากเป็นสาธารณรัฐที่หมายถึงต้องไม่มีสถาบันกษัตริย์แต่ก็เข้าใจแหละว่าถ้าคนส่วนใหญ่เสนอปฏิรูปไปเพื่อหวังเจรจาต่อรองให้โอกาสพวกเขาก็ยอมรับได้เพราะมันก็เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์อยู่ดี อีกท่านหนึ่งบอกว่าหมดหวังอาจจะตายก่อนประเทศเจริญ อีกท่านหนึ่งบอกว่าปฏิวัติสถานเดียว จะมีอะไรที่แย่ไปกว่านี้อีกไหมจะมีวิธีไหนที่ช่วยให้ออกจากสิ่งเลวร้ายพวกนี้ได้ แถมมีสลิ่มคอยสนับสนุนอีกคนเหี้ยเราว่าเหี้ยแต่คนที่สนับสนุนเหี้ยนี่มันโคตรเหี้ย อีกท่านหนึ่งบอกว่า กว่าระบบเหี้ยจะกัดกินประชาชนได้ขนาดนี้ยังต้องใช้เวลาหลายร้อยปี เราเพิ่งเริ่มมาได้ไกลขนาดนี้ถือว่าแกร่งมากแล้วนะคะ อนาคตเชื่อว่ามันจะจบที่รุ่นเราแน่นอน ขอแค่พวกเราไม่หยุดต่อสู้ ท่านต่อไปบอกว่า อะไร เห็นอะไรที่ดูยากๆไหมแต่บทจะพลิกผันมันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เผด็จการไม่เคยอยู่ยงคงกระพันหรอกทุกอย่างมันมีเวลาของมัน เชื่อแบบนั้น ขอให้มีความหวังเด้อ อีกท่านหนึ่งครับ เมื่อไหร่ที่เราจะไม่ทน และสงสารตัวเอง ได้แต่บอกว่าวันนี้ สองมือต้องชูขึ้นสองขาต้องออกก้าวเดิน ทำสิ่งที่อยากจะทำและสมควรจะทำ ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส และป้ายนี้เมื่อคืนนี้ที่เกิดขึ้น เพนกวินได้นำภาพเหล่านี้มาโพสต์บอกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ทรงพระเจริญณบางปู เพนกวินโพสต์เมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว เป็นภาพชัดๆว่าเป็นภาพจากคลิปริมสระใช้คำว่าทรงพระเจริญ ภาพนี้คนเขาเห็นกันทั่วโลกแล้ว แต่คนไทยที่เข้าไม่ถึงโซเชียลอาจไม่เคยได้พบได้เห็น วันนี้ภาพนี้มาปรากฏในที่สาธารณะแบบชัดเจนแบบนี้ ที่สะใจคือมันปรากฏอยู่หน้าสถานตากอากาศบางปู ศูนย์ศึกษาธรรมชาติของกองทัพบก แล้วแบบนี้ยังจะกราบกันลงอีกไหม ฮะ โพสต์นี้ของเพนกวินมีคนแชร์ 1,400 ราย มีคนกดไลค์ให้ 16,000 ราย มียอดความคิดเห็น 975 ความคิดเห็น ความคิดเห็นบางส่วนอาทิเช่น ขนาดนี้แล้วสถาบันต้องสำนึกได้แล้ว ไม่มีในประวัติศาสตร์ไทยที่จะเห็นคนไทยจะต่อต้านแบบนี้ ยิ่งในช่วงโควิดจะเห็นความโกรธแค้นของประชาชนต่อสถาบัน สถาบันต้องปฏิรูปงบรับงบประมาณและสถาบันต้องร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือประชาชนสำหรับโควิด แม้มึงรวยที่สุดในโลก รับเงินจากเจ้าสัวต่างๆครั้งหนึ่งเป็นพันๆล้าน เจียดออกมาบ้างสิฮะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเอารูปนี้ทำปฏิทินแจก อาจจะขายดิบขายดีก็ได้นะมีคนอยากรับเห็นว่าปฏิทินธนาคารเหลือกันอื้อซ่าไม่มีใครอยากได้ <laughs> อีกท่านหนึ่งครับคนที่ทำแบบนี้น่าเกลียดมากค่ะวงเล็บไม่สมพระเกียรติ บิลยังถ่ายไว้หลายรูปควรเอามาลงให้ครบเพื่อให้สมพระเกียรติ <laughs> บิลหรือบิน บินของเยอรมนี BILD นะครับ อีกท่านหนึ่งครับพรุ่งนี้ต้องลงข่าวหน้าหนึ่งทุกฉบับแน่เลยเพคะ ทำยังไงดีโอ้เขาคนนั้นสวยแล้วน่าสงสารแม่ไอ้ปังนะ อีกท่านหนึ่งครับ บางปูเต็ม10ให้100ไปเลยจ้า อีกท่านหนึ่งถามถ้าเรากดอะไรจะโดน112ไหมเนี่ย <laughs> กลัวอะไรจะขนาดนั้นฮะหนู แหม กดไลค์แค่นั้นจะเป็นไรไป สุดยอดจัดไป กล้ามากเก่งมากขอบใจ ช่วยกันเอาความจริงออกมาอ้าวคำนี้ใครพูดไว้วะฮะ มีคนหนึ่งบอกว่าจัดภาพนี้ลงด้วยค่ะสลิ่มหน้าโง่จะได้หายพ้นจากกะลาสักที เป็นภาพหายากนะภาพนี้ อยู่กลางสระอันนั้นริมสระอันนี้กลางสระเชียวนะฮะ เดี๋ยวจะว่า คนคนนี้ไม่ธรรมดา อย่าถามนะว่าทำไมมาเป็นเบอร์หนึ่ง จากแอร์โฮสเตสมาเป็นเบอร์หนึ่งได้เพราะแบบนี้นี่ไง <laughs> โอ้ยบักนี่มันไม่ธรรมดาอายุจะ70แล้ว ท่านต่อไปครับ สลิมกราบไหว้ไปได้เหรอเนี่ยฮะ อีกท่านหนึ่งใช่ค่ะไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมสลิมถึงดักดานคร่ำครึไม่เปิดหูเปิดตาสักทีทั้งที่ภาพเฉาโฉแบบนี้ว่อนไปทั่วโลกแล้วมันก็บอกว่าตัดต่อฝรั่งมันโง่ กูฉลาดอยู่พวกเดียว <laughs> ท่านต่อไปครับมีคนชอบแถว่าเรื่องส่วนตัวถ้าส่วนตัวก็อย่าใช้เงินภาษีประชาชนสิคะไม่ยากอะไร ถูกที่สุดค่ะคนจนก็จนไปจนตายคนรวยก็ยิ่งรวยไป ยิ่งอวยนายยิ่งรวยมากส่วนเหนือหัวก็บ้า เหล่านางข้างกายเมื่อมีหัวโขนก็สวมใส่จนลืมตนว่ามาจากไหน ยื่นตีนเน่าๆให้สลิ่มขี้ข้ากราบไหว้เห็นแล้วน่าสมเพชเวทนากา โอ้ย มันจ้างคนมากราบทีละ 5,000 เพื่อจะได้ภาพแบบนี้กราบนะกราบตีนกู แต่เวลาคุยกับเจ้าสัวคุกเข่าลงทันตาเห็น เพราะเขาจ่ายทีละพันล้าน500 ล้านไม่คุกไม่ได้ <laughs> กูจะบ้าตายคนแบบนี้ตอแหลจังมันนะมึง อีกท่านหนึ่งบอกว่าตั้งแต่มีป้ายมาอันนี้แรงสุดนะมาเป็นรูปทีเดียว เก่งมากกล้ามากสะใจ ฮ่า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  ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นภาพที่จุดจุดจุดน่าเกลียดที่สุดในชีวิตโอ้ย ไม่รู้ไม่เห็นเหรอครับเนี่ยอยากจะบอกว่าวันนี้ อย่าคิดใช้กฎหมายต่างๆมากดหัวประชาชน ความคิดประชาชนเปลี่ยนแปลงไปแล้วจากสิ่งที่เขาพบเขาเห็น วันนี้ม็อบคนจัดไม่ได้เพราะกลัวติดเชื้อโควิดก็มีม็อบป้ายผ้าออกมาแบบนี้ในที่ต่างๆไม่ว่ากลางห้างไม่ว่าในที่สูง จะแบบไหนเขาก็จัดกันไปแบบจัดเต็ม วันนี้ ภาพ VIP แบบนี้ก็หลุดออกมาให้เห็น ทางเลือกที่เหลือคือยอมรับการปฏิรูป หรือ รอวันล่มสลายอย่างแท้จริง ครั้งหนึ่งราชวงศ์โรมานอฟที่ปกครองรัสเซียมีกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและเป็นราชวงศ์ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ไม่ยอมรับข้อเสนอการปฏิรูป เวลาผ่านไป 12 ปีก็ถึงจุดจบ ของราชวงศ์ที่มีมาอย่างยาวนาน จุดจบสุดท้ายของราชวงศ์ที่ไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นคือ ถูกฆ่าตายยกโคตรในห้องใต้ดินแบบนี้ วันนี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยต้องจดจำและจารึกอีกครั้งว่า ในวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา วันที่ 5 ธันวาคม ความเห็นของประชาชนที่โพสต์ลงในวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาคือ ยกเลิก 112 รวมถึงคำว่ายกเลิกสถาบันกษัตริย์ วันนี้มันเป็นฉันทามติที่ชัดเจนแล้วว่าประชาชนวงเล็บเรา หมดศรัทธาสถาบันกษัตริย์แล้ว เพราะฉะนั้น ปฏิรูปยอมรับการเปลี่ยนแปลงหรือรอวันล่มสลาย ไปในที่สุดคือตายยกโคตรแบบนั้นหรือคิดดูให้ดีๆ ทั้งหมดนี้คือกระแสลมแห่งสาธารณรัฐตอนที่ 4 ป้ายที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นก็ได้เห็น ปรากฏการณ์ที่เหลือเชื่อกับม็อบป้ายปริศนาที่เกิดขึ้นในทุกๆวันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จนกระทั่งล่าสุด ป้ายจากภาพคลิปดังระดับโลกคลิปริมสระก็โผล่ขึ้นมา ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ